การออกเดินทางเพื่อไปสัมภาษณ์งานของริกกี้แม็กกีที่ต้องเดินทางข้ามรัฐเพียง 2 วัน กลายเป็น 3 เดือน ซึ่งนอกจากทำให้เขาไม่ได้งานแล้ว เขายังเกือบต้องเอาชีวิตของตัวเองไปทิ้งอย่างน่าอเนจอนาถอีกด้วย นี่คือเรื่องราวของผู้ชายที่รอดมาจากความตายที่ชื่อริกกี้แม็กกี ริกกี้แม็กกีชาวออสเตรเลียผู้มีชื่อเสียงโด่งดังจากกรณีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเขาหลังจากที่เขาออกเดินทางเพื่อไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่ซึ่งต้องเดินทางข้ามทวีปออสเตรเลียอันแห้งแล้งเป็นเวลา2วันแต่หลังจากนั้นไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยหลายเดือนต่อมาเขาได้กลายสภาพเป็นโครงกระดูกเดินได้ไปอย่างน่าตกใจ ไม่เพียงเท่านั้นเรื่องราวการหลงเข้าไปในทะเลทรายอันห่างไกลกลางทวีปออสเตรเลียของเขายังคงเป็นปริศนาที่หาความจริงไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องมีสาระและไร้สาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอกเกร็ดชีวิตกันด้วยละกันขอขอบคุณทุกท่าน เมื่อพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวน่าฉงนของริกกี้แม็กกีได้เลยครับ ริกกี้แม็กกีเกิดในเมืองกิฟแลนด์วิกตอเรียในช่วงต้นทศวรรษ 1970 แต่ต่อมาครอบครัวของเขาได้ย้ายไปอยู่ที่เมลเบิร์นในวัยเด็กริกกี้ก็มีความสุขดีตามอัตภาพเหมือนเด็กในครอบครัวทั่วไปแต่หลังจากที่ย้ายมาอยู่เมลเบิร์นได้ไม่นานพ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้าด้วยการฆ่าตัวตาย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อริกกี้อย่างมากทำให้เขามีวัยเด็กที่ยากลำบากมานับตั้งแต่นั้น เมื่อเริ่มโตขึ้นริกกี้ได้ทำงานในหลายรูปแบบซึ่งส่วนมากเป็นการทำงานแบบชั่วคราวซึ่งเขาเองก็ทำงานที่ไหนได้ไม่นานด้วยเขาเคยทำงานเป็นพนักงานขายพรมเป็นชาวประมงจับกุ้งเป็นพนักงานตามไนท์คลับรวมทั้งเป็นช่างไฟฟ้าฝึกหัดอีกด้วยหลังจากนั้นเขาได้โอกาสดีโดยได้เข้าทำงานเป็นปลัดอำเภอซึ่งมันควรจะเป็นอนาคตที่สดใสสำหรับเขาแต่ปรากฏว่าริกกี้แม็กกี้กลับทำมันพัง จากการไปก่อเหตุทะเลาะวิวาทที่เมืองเพิร์ธเขาถูกจับกุมและทำให้เขาสูญเสียงานไปในที่สุดหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถูกจับอีกครั้งในฐานความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้เขาลำบากมากในการที่จะหางานใหม่ทำ หลังจากเคลียร์คดีแล้วเขาว่างงานอยู่ระยะหนึ่งจนเมื่อเขาอายุ 35 ปีเขาก็มีโอกาสอีกครั้งเมื่อได้รับการเสนอให้ไปทำงานในหน่วยงานของรัฐซึ่งอยู่ในเขตชายแดนฝั่งตะวันตกของออสเตรเลียที่เมืองพอร์ตเฮดแลนด์ซึ่งเขาก็ตกลงที่จะลองไปสัมภาษณ์งานนั้นดูแม้ว่าเขาจะต้องเดินทางไกลข้ามประเทศกันก็ตามที ซึ่งหากเขาเดินทางจากบริสเบนในรัฐควีนสแลนด์ที่เขาอาศัยอยู่ไปยังพอร์ตเฮดแลนด์ด้วยเครื่องบิน จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 11 ชั่วโมง และเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 1,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 25,000 บาท แต่หากไปทางรถยนต์ต้องเดินทางกว่า 3,000 ไมล์หรือกว่า 5,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเทียบให้เห็นในบ้านเราก็คือเท่ากับการเดินทางทั้งไปและกลับจากเบตงถึงแม่สาย1รอบ ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางหลายวันเลยทีเดียว โดยจะต้องขับรถข้ามพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายสีแดงฉานอันแสนแห้งแล้งและทุรกันดารผ่านหุบเขาสูงตระหง่านและพุ่มไม้เตี้ยหนาทึบเป็นระยะ ซึ่งห่างไกลจากผู้สัญจรไปมา นอกจากจะมีชนพื้นเมืองอบอริจินที่มีอยู่บ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และแล้วในเดือนมกราคมปี 2006 ริกกี้ แม็กกี้ได้ตกลงใจที่จะขับรถไปเอง โดยใช้รถ Mitsubishi Challenger รุ่นปี 2001 รถคู่ใจของเขาเป็นพาหนะเดินทาง โดยเขาได้ออกเดินทางไปตามถนนหลวงผ่านพื้นที่ต่างๆ จนเข้าสู่ทางหลวงที่ชื่อว่าบันไทหรือบันไทไฮเวย์ ซึ่งเป็นเส้นทางทะเลทรายในชนบทห่างไกลในเขตทุรกันดารของ Northern Territory และที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นของความทรหดอดทนกำลังใจและการเอาตัวรอดของริกกี้แม็กกี้ หลังจากที่เขาขับรถผ่านเส้นทางบันทายอันเป็นพื้นที่ทะเลทรายสีแดงอันโดดเดี่ยว จู่ๆรถของเขาก็เกิดเสียไปต่อไม่ได้ เขาจึงต้องจอดรถเพื่อรอความช่วยเหลือจากผู้คนที่อาจจะผ่านไปผ่านมาแถวนั้น แต่ก็ไม่มีใครผ่านมาเลย เขารออยู่นาน ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดกว่า 40 องศาเซลเซียส โดยไม่มีร่มไม้ ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร จนกระทั่งมีชนพื้นเมืองอบอริจินขับรถผ่านมาจึงได้ช่วยรับเขาเพื่อพาไปส่งยังปั๊มน้ำมันและสถานีบริการใกล้เคียง ระหว่างทางนั่นเอง ชนพื้นเมืองได้ส่งน้ำดื่มให้เขาเพื่อแก้กระหายจากความร้อนที่แผดเผา ไม่นานภาพก็ตัดไป เขารู้สึกตัวอีกทีก็ได้ลงมาอยู่ในหลุมขยะที่ไหนสักแห่งที่เขาไม่รู้จักเลย ห่างไกลจากถนนและเส้นทางเดิมที่เขาจอดรถไว้ โดยมีถุงขยะสีดำปกคลุมเขาอยู่ และมีพวกหมาป่าดิงโก้ที่อยู่ในบริเวณนั้นกำลังคุ้ยเขี่ยตัวเขาทำให้เขารู้สึกตัว และต้องรีบลุกขึ้นและไล่มันออกไปก่อนที่เขาจะต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมัน เขาฟื้นขึ้นมาพบว่าในตัวของเขาไม่มีอะไรติดตัวเลย แม้แต่รองเท้า มีเพียงเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นที่เขาใส่ติดตัวมาเท่านั้น ไม่มีทั้งน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีเงิน ไม่มีโทรศัพท์หลงเหลืออยู่เพียงกุญแจรถที่ตกค้างอยู่ในกระเป๋ากางเกง แต่เขามองไปที่ไหนก็ไม่เห็นจุดที่เขาจอดรถเสียแล้ว เขาเชื่อว่าเขาถูกปล้นเพื่อเอารถหนังสือเดินทางเงินและทรัพย์สินต่างๆไปตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่เวิ้งว้างเพียงลำพังไร้ผู้คนและไม่รู้ทิศทาง หลังจากที่ลิกกี้ฟื้นขึ้นมาและรู้ว่าตัวเองถูกปล้นทุกสิ่งทุกอย่างไปแม้แต่รองเท้าและถูกทิ้งอยู่ในหลุมขยะที่ห่างไกลความเจริญสิ่งที่เขาทำได้คือการลุกขึ้นและเดินด้วยเท้าเปล่าต่อไปอย่างไร้ทิศทางเขาจึงต้องฉีกเสื้อยืดของเขาเอามาพันรอบเท้าใช้แทนรองเท้าเพื่อกันความร้อนและความเจ็บปวดซึ่งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่เขาต้องเดินท่ามกลางแดดที่แผดเผาในอุณหภูมิกว่า 40 องศาเซลเซียสไม่มีร่มไม้ให้หลบโดยหาอาหารหรือน้ำกินไม่ได้เลย จนตกกลางคืนพื้นที่ทะเลทรายที่ร้อนระอุในตอนกลางวันกลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นอย่างไม่น่าเชื่อเขาไม่มีที่พักต้องหลบนอนอยู่ตามพุ่มไม้และพงหญ้าเตี้ยๆเขารู้เพียงว่าสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ต่อไปคือการหาอาหารหาน้ำหาที่พักพิงชั่วคราวโชคดีอยู่หน่อยที่ในช่วงนั้นเป็นช่วงหลังหมดฤดูฝนไปไม่นานจึงยังพอหาแหล่งน้ำเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆของทะเลทรายแห่งนั้นได้อยู่บ้าง เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันเขาเริ่มจับทิศทางของเส้นทางได้ว่าทางไหนคือทางทิศตะวันออกทางไหนคือทางทิศตะวันตกซึ่งเขาจึงเริ่มมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกโดยหวังว่าจะสามารถได้พบเห็นความเจริญในไม่ช้าเขาเดินแบบนี้อยู่5วันโดยไม่ได้กินอะไรเลยเดินและพักและนอนเดินและพักและนอนหลายครั้งที่เขาเป็นลมหมดสติไประหว่างการเดินในช่วงกลางวันเพราะอากาศที่ร้อนจัดและขาดน้ำเขาไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากการกินหญ้าและแมลงตัวเล็กๆเขาได้กินน้ำบ้างจากใบไม้ใบหญ้าที่พอมีตกค้างอยู่บ้างในยามเช้าโดยเขาจะเอาเสื้อยืดของเขาไปชุบน้ำจากใบไม้ตามจุดต่างๆรวมกันให้ได้เยอะๆแล้วนำมาบิดใส่ปากจนถึงจุดหนึ่งที่เขาหาน้ำไม่ได้แล้วเขาจึงต้องเอาปัสสาวะของตัวเองมากินในที่สุดหลังจากที่เดินด้วยเท้าเปล่าอยู่บนทะเลทรายทานามิมานาน10วันเขาก็ได้พบบ่อน้ำเก่าๆเล็กๆที่เคยมีคนขุดทิ้งไว้เหมือนครั้งหนึ่งบริเวณนี้เคยทำเป็นที่พักชั่วคราวมาก่อนทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมากเขาตั้งใจที่จะพักอยู่ตรงนี้ชั่วคราวเขาจึงไปหาเอาไม้และขยะต่างๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงบ่อน้ำนั้นมาทำเป็นกระโจมที่พักตอนนี้เขามีที่พักและมีน้ำกินแล้วแต่ยังขาดอาหารในระหว่างที่เขานอนพักอยู่ในบริเวณนั้นเขาเห็นจิ้งจกวิ่งไปวิ่งมาในวูบนั้นเขาก็รีบตีมันจนตายและเอามันไปตากแดดทำเป็นจิ้งจกตากแห้งเพื่อนำมาเป็นอาหาร มาถึงตอนนี้เขาเชื่อว่าเขาสามารถกินสัตว์อะไรก็ได้แล้วเพื่อประทังชีวิตหลังจากนั้นเขาก็เริ่มจับกิ้งก่าจับกบจับปลิงที่อยู่ในบริเวณบ่อน้ำนั้นกินเป็นอาหารแม้มันจะไม่อร่อยเลยก็ตามทีเขากินทุกอย่างแม้แต่กระทั่งแมลงสาบ ซึ่งเขาถึงขั้นต้องอ้วกมันออกมาเลยทีเดียว
ผมกินปลิงดิบจากเขื่อนกินตั๊กแตนแต่มีสิ่งเดียวที่ผมต้องปรุงจริงๆก็คือการกินกบผมต้องเอาลวดขึงมันและแผ่มันเพื่อตากแดดจนแห้งกรอบจึงจะกินเข้าไปได้
เขาพักอยู่ตรงจุดนี้ถึง3สัปดาห์จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่เขาได้ยินเสียงเครื่องบินลอยมาไกลๆเขาคิดว่าเขาเข้ามาใกล้ความเจริญขึ้นทุกทีแล้วเขาจึงตัดสินใจเดินทางต่อไป เขาเดินต่อไปอีก2วันจนหมดเรี่ยวแรงก็ยังไม่พบความช่วยเหลือแต่อย่างใด เขาได้พบเพียงบ่อน้ำบ่อใหม่ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยซึ่งตรงนี้เหมือนเคยเป็นฟาร์มปศุสัตว์ร้างมาก่อนซึ่งมันมีทั้งบ่อน้ำกังหันและอุปกรณ์ปศุสัตว์ต่างๆที่ทิ้งไว้จำนวนหนึ่งเขาจึงตั้งใจที่จะตั้งที่พักอยู่ตรงจุดนี้อีกครั้งเพราะตอนนี้เขาเหนื่อยไม่มีแรงที่จะไปต่อแล้วเขาผอมมากเพราะการขาดอาหารเขาคิดว่าเขาคงต้องนอนรอความตายอยู่ตรงนี้เขาจึงได้เอารางข้าวหมูเก่าๆที่พบมาทำเป็นหลังคากันฝนและทำเป็นหลุมเนินดินสูงขึ้นในบริเวณข้างบ่อน้ำนั้นเพื่อใช้เป็นที่พักและปักไม้กางเขนไว้ข้างบนเพื่อเป็นสัญลักษณ์เพื่อมีผู้คนผ่านมาพบเห็นและสามารถใช้มันเป็นหลุมฝังศพของเขาไปได้เลยหากเขาตายอยู่ตรงนี้ พร้อมทั้งภาวนาเพื่อหวังให้ครอบครัวของเขาได้มาพบศพของเขาสักวันหนึ่ง เขายังคงหาสัตว์เล็กสัตว์น้อยและสัตว์เลื้อยคลานต่างๆกินเป็นอาหารอยู่เช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นปลิงแมลงงูมดตั๊กแตนกิ้งก่ากบจิ้งจกและพืชพันธุ์ต่างๆเท่าที่เขาจะพอหากินได้เขากินมันทุกอย่างและเขาจะกินมันแค่วันละมื้อเท่านั้นเพื่อให้เขาสามารถกินไปได้หลายๆวัน น้ำหนักของเขาลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆและมีอาการขาดสารอาหารอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างที่พักอยู่ที่นี่วันหนึ่งฟันของเขาเป็นหนองเขาปวดฟันมากเหงือกบวมจนทนไม่ไหวเขาต้องเอาฟันซี่นั้นออกเขาจึงเอากุญแจรถที่ยังติดตัวอยู่ค่อยๆงัดเอาฟันซี่นั้นออกมาจากปากซึ่งมันเจ็บปวดมากแต่เขาก็ต้องทำมัน เขาพักอยู่ตรงนี้ถึง10สัปดาห์เลยทีเดียวหลังจากเขาหายตัวไปสักพักครอบครัวของเขารู้เพียงว่าเขากำลังไปหางานทำและอยู่ระหว่างการเดินทางประมาณ6สัปดาห์ต่อมาหลังจากเขาหายตัวไปน้องสาวของเขาเริ่มเป็นกังวลเพราะติดต่อเขาไม่ได้เลยจึงไปแจ้งตำรวจว่าพี่ชายของเธอหายตัวไปเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้ริกกี้แม็กกี้หายไปอยู่ที่ไหนและไม่มีใครรู้ว่าจะไปเริ่มต้นหาเขาณจุดใด ผ่านไป2 เดือนเศษหลังจากการหลงอยู่ในทะเลทรายและใช้ชีวิตอย่างทรหด ในที่สุดต้นเดือนเมษายนปี 2006 การหลงทางของเขาก็สิ้นสุดลง เมื่อมีคนงานของสถานีบิลินดูดู อันเป็นที่พักริมทางของพวกปศุสัตว์ได้ขับรถผ่านมาโดยบังเอิญ ริกกี้ได้ยินเสียงรถค่อยๆแล่นเข้ามาแล่นเข้ามา เขาเลยคลานออกจากพงหญ้าข้างทาง คนงานเห็นเขาเข้าพอดีถึงกับตกใจไปตามๆกัน เพราะเขาอยู่ในสภาพที่ผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูก ร่างกายของเขาขาดสารอาหาร และถูกแดดแผดเผาอย่างรุนแรง คนงานรีบนำเขากลับมายังสถานี และแจ้งให้มาร์คคลิฟฟอร์ดผู้จัดการสถานีทราบ มาร์ครีบเข้ามาดูเขา และถึงกับตกใจอย่างมากกับสภาพที่เห็น เขาถึงกับเอ่ยปากว่านี่มันคือโครงกระดูกเดินได้ชัดๆ และเขาได้บอกกับริกกี้ว่าจุดที่คนงานพบเขานั้นอยู่ห่างจากสถานีถึง 31 ไมล์หรือประมาณ 50 กิโลเมตรเลยทีเดียว จุดที่เขาอยู่นั้นถือเป็นสถานที่ที่ห่างไกลและทุรกันดารที่สุดแห่งหนึ่งของออสเตรเลียเลย ยังไม่ชัดเจนนักว่ารถมีปัญหาอะไร และทำไมเขาถึงต้องออกจากถนน เขาเดินประมาณ 10 วันเพื่อไปยังที่ที่เขาอยู่ ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาต้องสร้างที่พักและเริ่มพยายามหาอาหารใส่ตัว เขานั่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลาประมาณ 10 สัปดาห์ หลังจากนั้นมาร์คคลิฟฟอร์ดได้รีบติดต่อประสานงานเพื่อนำคอปเตอร์มารับเขาเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาล Royal Darwin Hospital เมื่อเขามาถึงที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้รีบตรวจเช็คสภาพร่างกายของเขาต่างบอกว่าเขาผอมแห้งและอดอาหารมาอย่างยาวนาน แต่ที่เขาอยู่รอดมาได้ เพราะร่างกายของเขาไม่ขาดน้ำ เรียกได้ว่าเขาได้ดื่มน้ำอย่างเพียงพอ จนทำให้เขามีชีวิตรอดอยู่ได้จากเดิมที่ริกกี้ซึ่งสูง 180 เซนติเมตร มีน้ำหนักตัวถึง 105 กิโลกรัม ตอนนี้เขามีน้ำหนักเพียง 45 กิโลกรัมเท่านั้น หายไปเกินกว่าครึ่ง เรื่องราวการรอดชีวิตของชายผู้ที่ติดอยู่กลางทะเลทรายมากว่า 2 เดือน เริ่มแพร่กระจายออกไปทั้งสื่อและชาวออสเตรเลีย ได้ให้ความสนใจกับเรื่องราวการรอดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ของริกกี้แมกีอย่างมาก เรื่องราวของเขาถูกเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ และมีนักข่าวติดต่อขอสัมภาษณ์เขา แต่เรื่องที่น่างุนงงสงสัยที่เกิดขึ้น กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจเสียยิ่งกว่าเรื่องราวการรอดชีวิตของเขาเสียอีก เมื่อการบอกเล่าเรื่องราวถึงสาเหตุว่าเขาเข้าไปหลงอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร มันไม่ตรงกันเลยสักครั้ง เพราะเรื่องราวที่เขาบอกกับมาร์ค คลิฟฟอร์ดผู้จัดการสถานีซึ่งเป็นคนแรกที่ช่วยเขานั้นกับการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งการให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงสาเหตุดังกล่าวมันไม่ตรงกันเลยเกิดเป็นพิรุธให้ตำรวจเริ่มสงสัยและสื่อเริ่มตีข่าวในประเด็นนี้แทนเรื่องราวความทรหดอดทนและทักษะการเอาตัวรอดของเขาเริ่มแรกเขาบอกกับคนงานและผู้จัดการสถานีพักปศุสัตว์มาร์ค คลิฟฟอร์ดว่ารถของเขาเสียและเขาพยายามหาความช่วยเหลือจนเขาต้องหลงอยู่ในทะเลทรายในที่สุดต่อมาเมื่อเขาได้รับการช่วยเหลือแล้วเขากลับให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของ The Washington Post ว่าเขาได้ให้ความช่วยเหลือชาวอบอริจินที่โบกรถอยู่ข้างถนนให้ขึ้นมาบนรถและคนคนนี้แหละที่แอบวางยาเขาตอนที่หยิบน้ำให้เขากินแล้วก็นำเขาไปทิ้งไว้เพื่อหวังให้เขาตาย แต่ต่อมาหลังจากนั้นอีกเขาได้เขียนหนังสือขึ้นมาเพื่อขายโดยใช้ชื่อหนังสือว่า Left for Dead: How I Survived 71 Days Lost in a Desert Hell ในหนังสือเขากลับบอกว่าเขาได้จอดรถเพื่อช่วยชาวอบอริจิน3คนที่น้ำมันหมดและคนพวกนี้แหละได้มาวางยาเขาและเอาเขาไปทิ้งให้ตาย จากข้อพิรุธตรงนี้นี่เองในช่วงที่เขายังอยู่ในโรงพยาบาลเขาถูกตำรวจสอบปากคำหลายครั้งเพราะเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อเรื่องราวที่เขาเล่าในตอนแรกตำรวจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวเนื่องจากริกกี้เคยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานค้ายาเสพติดมาแล้วและในพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลซึ่งสามารถใช้เป็นที่นัดหมายหรือการจัดส่งยากันได้โดยง่ายซึ่งอาจมีการขัดแย้งซึ่งกันและกันอย่างไรหรือไม่จนก่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวพวกเขาเชื่อว่าน่าจะต้องมีข้อเท็จจริงอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เพียงแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่เจอหลักฐานสำคัญตำรวจพยายามติดตามตรวจสอบและหาพยานหลักฐานต่างๆรวมทั้งเรื่องรถและชาวอบอริจินที่เขากล่าวอ้างแต่ก็ไม่พบทั้งรถและคนตามที่ริกกี้กล่าวไว้และในขณะเดียวกันตำรวจก็ยังไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่ามีการก่ออาชญากรรมที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้อีกด้วยตำรวจจึงเอาผิดอะไรเขาไม่ได้ ริกกี้ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ว่าคำบอกเล่าของเขาเป็นการให้ข้อมูลเท็จและเขาถึงกับเสนอที่จะปรากฏตัวทางโทรทัศน์สดๆและกินกบโชว์ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดความจริง หลังถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลเขาได้รับการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลถึง6วันจนอาการดีขึ้นและทางโรงพยาบาลดาวินก็ประกาศว่าอาการของริกกี้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาพูดและเขาสามารถอยู่รอดมาได้เป็นเวลา71วันจริงๆดร.เลนโนทาลัสระบุว่าร่างกายของริกกี้ได้รับความเครียดอย่างรุนแรงและเขาสรุปว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่าเรื่องราวของริกกี้แม็กกี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่ผมก็ปฏิเสธมันไม่ได้เช่นเดียวกันแน่นอนว่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของเขากลายเป็นโอกาสทางการค้าสำหรับริกกี้แม็กกี้เขาพยายามขายเรื่องราวของเขาให้กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในราคา 5,000 ดอลลาร์และพยายามโน้มน้าวให้สถานี ABC Radio เอาเขาไปออกอากาศเพื่อเล่าเรื่องราวในราคา 15,000 ดอลลาร์ แต่ก็ไม่มีใครยอมจ่ายให้ สุดท้ายเขายินดีที่จะเล่าเรื่องราวของเขาให้กับสื่อฟังฟรีๆ และต่อมาในภายหลังเขาได้มาร่วมมือกับนักข่าวที่ชื่อเกรกแมคเคลนเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Left for Dead: How I Survived 71 Days Lost in a Desert Hell ซึ่งหนังสือของเขาก็ขายดีทีเดียว ตีพิมพ์ออกมาแล้วหลายครั้งในออสเตรเลีย และไม่ว่าเหตุผลของการไปติดอยู่ที่กลางทะเลทรายของเขาจะคืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้จริงก็คือ จิตใจที่เข้มแข็ง ความทรหดอดทน และทักษะการเอาตัวรอดของเขานั้นมีอยู่จริง เขารอดชีวิตมาได้ แม้จะอยู่ในที่ทุรกันดารที่ห่างไกลที่สุด ไม่มีที่พักอาหารและน้ำ แต่เขาก็ยังรอดกลับมาได้ โดยใช้เวลาเกือบ 3 เดือนเต็ม เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่าริกกี้แม็กกี ปัจจุบันริกกี้แม็กกีทำงานเป็นผู้บริหารด้านการก่อสร้าง เดินทางไปประจำอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก และเขาก็ยังคงรักการใช้ชีวิตผจญภัยต่อไปกับภรรยาสาวของเขา ก็หวังว่าเขาคงจะไม่ไปหลงทางอยู่ที่ไหนอีกนะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนแบบนี้ ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องมีสาระและไร้สาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ให้กับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ